สวัสดีครับพี่น้องชาววัว ราคาวัวก็ยังถูกอยู่นะครับก็ยังจะถูกอย่างนี้อีกยาวนานนะครับ หลายๆคนก็ถอดใจเลิกเลี้ยงวัวไปนะครับ แต่เชื่อไหมครับ ในสภาวะการที่วัวราคาถูกอย่างนี้นะครับการซื้อขายวัวนี่กลับคึกคักนะครับ ในแต่ละนัดเนี่ยมีพ่อค้ามีนายฮ้อยมีนายห้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศเนี่ย มาหาซื้อวัวกันให้ขวักไขว่นะครับ แถวอีสานตามตลาดนัดแถวอีสานนี่นะครับ มากันเยอะมาก เวียดนามกัมพูชามาเลเซียนะครับ เข้ามากันให้ขวักไขว่แต่ละนัดเนี่ยสิบกว่าคนยี่สิบคนเลยทีเดียวนะครับ นายห้อยไทยนายฮ้อยไทยนายห้างไทยจากภาคกลางภาค จากภาคอื่นๆนะครับก็มาหาซื้อวัวกันแถวอีสานกันขวักไขว่นะครับ แต่ละนัดเนี่ยก็ซื้อขายกันเป็นพันตัวนะครับแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็ ห้าหกพันตัวเผลอๆอาจจะถึงหมื่นด้วยซ้ำไปนะครับ พ่อค้าส่วนใหญ่นะครับปัจจุบันต้นทุนเขาก็เขาก็ปรับ ต้นทุนวัวให้ให้อยู่ในราคาปัจจุบันแล้วนะครับนั่นหมายถึงว่า เขาขายถูกเขาก็ซื้อถูกกว่านะครับเขาก็ยังสามารถทำกำไรได้ ในทางตรงกันข้ามนะครับการซื้อถูกเนี่ยมันทำให้เขาซื้อวัวได้มากขึ้นนะครับอย่างเช่นสมัยก่อนนะครับสมมุติซื้อวัวไซส์ประมาณสามร้อยกิโลนี่นะครับอาจจะตัวละ สองหมื่นห้าพัน แต่ทุกวันนี้เนี่ยครับวัวไซส์ประมาณเดียวกันเนี่ยราคาอยู่แค่ประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน นะครับ นั่นหมายความว่าด้วยทุนเท่ากันเนี่ยเขาซื้อวัวได้สองตัวนะครับ อ่าแล้วเมื่อเวลาเอาไปเขาไปขายนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะขายได้อ่าสามหมื่นนะครับซื้อ สองหมื่นห้าพัน ขายได้ สามหมื่น กำไร ห้าพัน แต่เดี๋ยวนี้ เขาซื้อ อ่า หมื่นสอง หมื่นสาม แต่เขาไปขาย หมื่นเจ็ด หมื่นแปด กำไรต่อตัว ห้าพัน แต่สองตัวเขาได้กำไรเป็นหมื่นนะครับเห็นไหมว่าเขาก็ได้กำไรสองเท่าถ้าเทียบกับเมื่อสมัยที่วัวแพงนะครับ อย่างวัวตัวในคลิปนี่นะครับ พ่อค้าอาจจะให้ราคาสักห้าหกพัน แล้วเขาก็เอาไปขายเอาไปตั้งราคาขายในตลาดสักหมื่นถึงหมื่นพันนะครับเขาก็ได้กำไรห้าหกพันนะครับ นี่นะครับวัวอายุปีกว่าๆนี่นะครับ สิบสาม สิบสี่ เดือนน้ำหนักก็ประมาณสองร้อยกิโล นี่นะครับ ดังนั้นหนทางในการทำกำไรเนี่ย ยังมีเหลือเฟือนะครับอย่างวัวแม่ลูกแบบนี้นะครับ พ่อค้าให้ไม่เกินหมื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดเขา เอาไปขายในตลาดเขาก็ขายได้ประมาณสักหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้อาจจะซื้อสักเจ็ดแปดพันนะครับแล้วก็เอาไปขายสักหมื่นห้านะครับหมื่นห้าหมื่นหกนะครับ เป็นคู่นะครับเป็นคู่แม่ลูกเห็นไหมฮะ นี่คือวิธีการทำกำไรของพ่อค้านะครับ ปัจจุบันนี้เลยนะครับ อันนี้คือประสบการณ์จริง เพราะว่า ก็มีคนมาถามหาซื้อวัวตามตามบ้านนะครับ เราก็รู้อยู่ว่าเขา ถามซื้อเท่าไหร่ แล้วก็ผมก็ไปสำรวจตลาดอยู่เรื่อยๆนะครับ ไปดูราคาวัวอยู่เรื่อยๆตามตลาดนะครับ ผมก็รู้ว่าราคาที่ตลาดเป็นยังไง แล้วราคาที่นายฮ้อยมาหาซื้อตามบ้านเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมดูดูแล้วเนี่ยไอ้นายฮ้อยที่ที่คร่ำครวญกันว่าขาดทุนขาดทุนอยู่ทุกวันนี้นะครับ ในความเป็นจริงเนี่ย ไม่ได้ขาดทุนนะครับ อ่าเขาเรียกขาดทุนกำไร คืออยากได้กำไรเยอะๆแต่มันไม่ได้ตามเป้านะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าขาดทุนทุกวัน แต่ว่าเขาก็ยังหาซื้อวัวมาขายได้ทุกวันทุกนัดนะครับ งั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่คนขาดทุนแล้วจะมีเงินไปหาซื้อวัวมา หาขายทุกนัดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเขามีกำไรอยู่ครับ แต่ว่าด้วยกลไกการค้านะครับ ที่เรายังต้องพึ่งพานายฮ้อย พึ่งพาพ่อค้าคนกลางอยู่นะครับ มันเป็นอาชีพของเขานะครับ เขาก็ต้องทำกำไรนะครับ มันไม่ได้เป็นการเอาเปรียบกันอะไรกันทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเราอยากจะได้วัว อยากจะได้ราคาที่ดีกว่า หานายฮ้อยนะครับ เราก็เอาเราก็ต้องเอาวัวเข้าตลาดเองนะครับ แต่เราก็ต้องรู้จักอ่าอ่านวัวนะครับ ว่าวัวของเราเนี่ย อ่ามูลค่ามันที่แท้จริงเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องหมั่นเข้าตลาดอยู่เรื่อยๆนะครับ อาชีพ การเลี้ยงวัวปัจจุบันเนี่ย มันก็ยังถึงแม้ราคาถูกนะครับ ผมย้ำว่าถึงแม้ว่าราคาถูกราคาปัจจุบันนี่แหละฮะแต่มันก็ยังเป็นธุรกิจมันก็ยังเป็นอาชีพที่สร้างกำไรได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเพื่อนบ้านผมนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาเลี้ยงวัวขุนนะครับ ซื้อวัวตัวผู้มาขุนนะครับ ก็เป็นวัวไซส์ใหญ่ แรกๆก็ได้กำไรนะครับ แต่ ชุดท้ายๆเนี่ย ขาดทุนขาดทุนค่อนข้างเยอะ เพราะว่า ตอนเราซื้อเนี่ยเขาซื้อ วัวโครงมาค่อนข้างแพงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเป็นวัวตัวใหญ่ ราคาโครงก็ค่อนข้างค่อนข้างแพง แล้วก็มาเลี้ยงด้วยด้วยอาหาร ซึ่งอาหารก็ราคาแพง แต่พอถึงกำหนดจับเนี่ย พ่อค้าไม่มาจับ ก็ต้องลากเดือนกันหลายเดือนเลยนะครับ ก็ขาดทุนไป แล้วพอมาจับก็ราคาก็ไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้ หายไปหลายสิบบาทเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็เลิกเลิกเลี้ยงวัวขุน เขาก็ หันมาเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ แต่การเลี้ยงวัวต้นน้ำเนี่ย มันมันยาก มันใช้ต้นทุนสูง แล้วก็ใช้ระยะเวลานานนะครับ คืออย่างแรกนะครับ เราก็ต้องบำรุงแม่พันธุ์ให้มันสมบูรณ์นะครับ ต้องพยายาม แม่พันธุ์จะต้องสมบูรณ์ถึงจะสามารถกลับสัตว์ได้นะครับ แล้วก็จะต้องพยายามผสมให้มันติดนะครับ เมื่อผสมติดแล้วก็ต้องใช้เวลาเลี้ยงวัวอีกเก้าเดือนกว่าถึงจะคลอดนะครับ พอคลอดเสร็จนะครับก็ต้องเลี้ยงลูกวัวต่ออีกเกือบสองปีฮะกว่าจะขายได้ส่วนแม่วัวหลังจากคลอดเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาบำรุงเข้าอยู่บนลูปเดิมนะครับคือบำรุงให้แม่แม่แม่วัวสมบูรณ์จะได้กลับสัตว์จะได้ผสมต่อนะครับเห็นว่ายากแล้วก็แพงมากนะครับใช้เวลานานมาก ก็ไปไม่ไหวนะครับสุดท้ายก็เอาวัวแม่พันธุ์นะครับมาขุนให้มันอ้วนแล้วก็ขายเป็นวัวเนื้อครับ และตอนนี้ก็คือเขาก็มาหาซื้อวัววัวแม่แยกลูกนะครับวัวโครงแม่แยกลูกเนี่ยครับผอมๆเนี่ยครับมาแล้วก็ขุนแล้วก็ขายขุนแค่สองเดือนแล้วก็เอาไปขายที่ตลาดนัดนะครับ ทำกำไรง่ายๆนะครับซื้อวัวมาซื้อซื้อวัวโครงมาเนี่ยหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นไม่เกินหมื่นสองนะครับเลี้ยงสองเดือนเนี่ยค่าอาหารไม่เกิน เก้าพัน นะครับ แปดถึงเก้าพัน อ่าเอาไปขายที่ตลาดได้ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น นะครับบางตัวเนี่ยเกือบ สามหมื่น เลยทีเดียวนะครับ เขาก็ได้กำไรตัวหนึ่งนี่นะครับ เจ็ดแปดพัน เป็นอย่างน้อยนะครับ เห็นไหมฮะว่า ถ้าเราเนี่ยรู้จักปรับตัวนะครับเรามองหาโอกาสแล้วก็รีบคว้าโอกาสนะครับ มันก็ยังสร้างกำไรได้นะครับ และผมว่าเทรนด์นี้นะครับโอกาสในการทำธุรกิจแบบนี้นะครับธุรกิจเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับปีหน้าก็จะเป็นรูปแบบนี้แหละครับ ถ้าเราไปหาจับซื้ออ่าวัวโครงวัวแม่แยกลูกนะครับผอมๆมาแล้วก็มาขุนขายสองเดือนสามเดือนขายสองเดือนสามเดือนขายนี่นะครับ จะสร้างกำไรให้เราได้อย่างเรื่อยๆเลยนะครับ วัวผู้หนุ่มก็เหมือนกันนะครับไปหาซื้อวัวผู้หนุ่มอายุประมาณหนึ่งปีนะครับ สิบสองถึงสิบสี่ เดือนนะครับราคาประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับเอามาเลี้ยงสักหกเดือนเนี่ยนะครับให้มันอ้วนนะครับแล้วก็เอาขายได้อยู่อย่างน้อยๆก็ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับก็ทำกำไรตัวละ สามสี่ พันได้นะครับ แต่ที่ไม่น่าเลี้ยงเลยนะครับก็คือ วัวงามครับห้ามเด็ดขาดหนีได้หนีไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสวัสดีครับ